คำว่าอนิจจังอนัตตาสุญญตา พูดกันบ่อยๆแต่ก่อนผมเคยพูด อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเปลือกกระพี้แก่น ทีนี้ผมไม่เอาทุกข์ พูดแต่เพียงว่าอนิจจังอนัตตาสุญญตา แต่วันนี้เหนือกว่านั้น คงจะจบกัน คำว่าอนิจจังนี่คือตัวสภาวะธรรม เกิดขึ้นตั้งและดับไป อันนี้ตัวอนิจจัง เขาเรียกว่าพุทธสภาวะ อนัตตาก็เหมือนกันเกิดขึ้นตั้งและดับไปก็ไม่ใช่ตัวตน สุญญตา ศูนย์สมมุติว่าสัตว์บุคคลตัวตนเรานั้นศูนย์ ศูนย์ธรรมคือนามรูปหรือขันธ์ห้า ศูนย์ แล้วโลกก็หลงมันก็ว่าง นี่แหละตัวจริงของมันแหละ ตัวสุดยอด มันเรียกว่า ผู้หมดกิจแล้ว ผู้อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอาเสขบุคคล แต่เห็นอย่างนี้แหละโลกนี้มันเป็นจอมปลอมเท่านั้น ไม่ว่ามันจะผ่านตั้งตาเป็นสภาวะธรรมหมดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ว่าเสียงจะผ่านทางหู มันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ไม่ว่ากลิ่นทางจมูกเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ไม่ว่าอาหารคาวหวานผ่านทางปากทางลิ้นเรา เกิดขึ้นตั้งแล้วมันก็ดับไป เย็นร้อนอ่อนแข็งก็เหมือนกัน กระทบกายมันก็เกิดขึ้นตั้งแล้วมันก็ดับไป ไม่ว่าจะนั่งยืนเดินนอนเกิดขึ้นตั้งแล้วมันก็ดับไป แต่ละวันแต่ละคืนผ่านไป ดับสูญไปตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เล็กจนโตมันไปไหน ถ้าเราพิจารณาตัวเรา มันดับสูญไปแต่ละวันแต่ละคืน นี่แหละเขาเรียกว่าตายวันตายคืน ไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งในโลก แต่เรารู้รู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งและดับไป นี่ตัวพุทธะสภาวะธรรม เป็นอนิจจังอนัตตาสุญญตาของมันอยู่ โลกทั้งโลกมันมีอะไร แค่กินเข้าไปแล้วก็ถ่ายอยู่ตั้งแต่เกิดมา นี่เราดูตัวละ แต่ละวันแต่ละคืน ตายวันตายคืนไปไม่เห็นเลย อันนี้ความรู้สึกเนี่ยตัวอวิชชาเนี่ยปกปิดครอบงำอยู่มันเลยบัง บังจักขุ ไม่เห็น ทางโลกมันเรียนกันไปจนด็อกเตอร์ เขาว่ามันปัญญามันอยู่ ใช่ ปัญญาโลกีย์ เรียนมากยึดมาก โง่มาก ดูดิเนี่ยขนาดด็อกเตอร์ยังฆ่าตัวตายกระโดดตึกตายอ่ะเพราะอะไร เดี๋ยวนี้ยังวุ่นวายเรื่องเงิน เพราะความโลภมันครอบงำ เพราะนั้นมีความรู้สึกอยู่ตัวอวิชชามันหนุนหลังอยู่ ดีก็ไม่ดีเท่านั้น ดิ้นรนกัน ยศถาบรรดาศักดิ์ เขาเรียกว่าตัณหา ฉลองตัณหามัน เพราะอะไรพอไม่ได้ศึกษาด้านธรรมะไม่ได้มาปฏิบัติแม้แต่ปริยัติเหมือนกัน ให้จบปทเก้า เรียนจบไตรปิฎก ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ไม่พ้นทุกข์ไม่รู้แจ้งแทงตลอด เดี๋ยวนี้พิธีกรรมมากที่สุด เห็นเขาดังๆกันนะ เดี๋ยวก็ดับ ดังด้วยนั่นโลกี โลกีนะมันเสื่อม โลกุตระไม่มีทางเสื่อมแต่ของจริงไม่เสื่อมคือสัจธรรม ไปก็มันเรื่อย และก็ไม่ทำอะไรให้ใครไม่หลอกใครด้วย มันทำไม่ลง ไม่รู้จะไปหลอกเขาทำไมเพราะสัตว์บุคคลตัวตนมันไม่มีอ่ะ ก็อยู่อิสระอยู่แบบสันโดษ คิดดูดิ เห็นแต่เป็นสภาวะธรรมเลยไม่ว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบ วันวันหนึ่งนั่งยืนเดินนอนอยู่อย่างนี้ กินถ่ายหลับตื่น หลังหน้าแปรงฟันผ้าก็ใส่ซักใส่ซักอยู่ มรรคแปดเขาจึงเอาปัญญาขึ้นหน้า สัมมาสังกัปโปสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปนั้นปัญญาของโลกี ใครเข้ามาบวชมันต้องโลกีก่อนเท่านั้นแหละ เราเกิดมาในกองมูดคูดกองโลกีเท่านั้นแหละ จะมาพฤติปฏิบัติจนตั้งขัดเกลาจนเข้ากระทั่งสัมมาทิฏฐิก็อาศัยสัจจะนั้นไปเรื่อยๆ แสวงหาสัจธรรมคือความจริงที่มันปรากฏอยู่ พระเจ้าไม่ได้สร้างมามันมีของมันอยู่ในโลกอะมี ไม่เจอความจริงขึ้นมามันก็จึงยอมรับความจริง จริงโดยสมมุติ จนกระทั่งปัญญาโลกุตระ ปัญญารู้แจ้งแทงตลอดหมด ไปเห็นอนิจจัง เห็นอนัตตา สุญญตา คือความจริง เกิดขึ้นตั้งและดับไป นั่นแหละความไม่เที่ยงแต่ละวันแต่ละคืนผ่านไป อาบน้ำตั้งเล็กจนโตมาเนี่ยอาบทุกวัน ขาดการพิจารณา ขาดการสำเนียกตัวเอง มันก็เลยครอบงำมองไม่เห็น ที่จริงเป็นอนิจจังอนัตตาสุญญตาของมัน แค่ตาเราเห็นกับข้าวเราเห็นพอตักเข้าปากก็ไม่เห็นละ ดับแล้ว ทางตาเนื้อไม่เห็นละ ตอนเราเคี้ยวอยู่เราเห็นถ้าเรากำหนดเราเห็นเห็นตาในนั่นแหละ ตาละตาในที่เราเคี้ยวอยู่เรารู้ เราเห็น ก็ตั้งกลืนลวงลำคอไปก็ดับไปแล้ว ดับสูญไปแล้ว ตกลงไปในท้องไม่เห็นแล้ว พอมันออกเห็นนี่แล้ว เหม็นชึงเลย แล้วจะว่าดีอะไรไปถือดีอะไร คนถือดีมันอหังการมามังการขึ้นมาเนี่ย นี่แหละตัวทิฏฐิความเห็นผิดมานะมันก็เกิด ถ้าเห็นตามความเป็นจริงน่ะมันลดลงเลย ตั้งแต่เกิดมาตายวันตายคืนมา ตายทั้งลืมตามันยังตายเลย เราพิจารณาตั้งเกิดจนกระทั่งจำความได้มาก็ได้ ถึงปัจจุบันเนี่ย หายไปไหน ดับศูนย์หมดเลย แล้วข้างหน้าก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไร นี่แล้วจะเอาอะไร ฉะนั้นน่ะที่ผมพูดว่าให้ให้ให้อะไร ให้ไปตามสภาวะที่มันวันคืนล่วงไปล่วงไปนั่นเอง ความมันเกิดขึ้นตั้งและดับไปนะอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งดับไปไม่ใช่ตัวตน เป็นสภาวะธรรม ศูนย์อะไร ศูนย์สมมุติตัวสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในศูนย์ และแถมศูนย์ธรรมนี่ คือนามรูปและขันธ์นะ ว่างจากความโลภโกรธหลง ว่างแล้วมันว่างของมันอยู่ความโลภความโกรธความหลงมันว่างของมันอยู่ โดยอาศัยตัวอวิชชามันดิ้นรนกันทางโลก ตัวนี้ต่างหาก ตัวอัตตาต่างหากตัวรู้สึกอะ ดิ้นรนยื้อแย่งแข่งขันกันโดยอำนาจบาดใจกันคือฆ่ากันอะไรต่อมีอะไรต่างๆขัดผลประโยชน์กันไล่ยิงกันฆ่ากัน ทำลายกัน ก็พอรู้สึกอะ ความเห็นผิดตัวเจตสิกตัวนั้นตัวปรุงแต่งผิดตัวสมมุติ สมมติของกูตัวกูอะไรจีปาทะ ฉะนั้นว่าศาสนาพุทธเรานี่จึงเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ถ้าทำถึงแล้วโอ้โหมันเห็นหมด มองเป็นธรรมะหมดเลย โลกทั้งโลกเลย เป็นสภาวะธรรมทั้งนั้นน่ะ เหมือนกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นตั้งระดับไปเกิดขึ้นตั้งระดับไปไม่ว่ากลางวันกลางคืน เป็นอยู่อย่างนี้ ตอนมันลงมันตั้งอยู่นั่นเหมือนกลางวันในตั้ง นี่กลางคืนมันดับไปแล้วสูญไปแล้ว มันมีของมันอย่างนี้ซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้เขาจึงอุปมาว่าตะวันเวลาเหมือนยักษ์ ค่อยดูดมนุษย์ไปทีละนิดทีละหน่อยเราไม่เห็น กลางตายไปในที่ แล้วเราจะเอาอะไร เห็นไหมคำพังเพยโบราณเขาว่า สิ่งของทั้งหลายเนี่ยผัดกันชมผัดกันใช้ แค่หลับตาลืมตาเท่านั้นมันหลงกัน เห็นนั่นผมจึงบอกให้ต่างคนต่างให้กันมันไม่มีอะไรหรอก ให้ไปตามสภาวะของมัน เรานอนหลับหมดความรู้สึกเราก็ตายไปแล้วตายตายทางนอนหลับ พอลืมตามันก็ตายอยู่ กลางวันมันไปตายไปอีก นี่แหละเขาเรียกตายวันตายคืนไปเรื่อยๆจนกระทั่งลมดับสูญ ฉะนั้นเรามองแง่ธรรมะ เป็นสภาวะธรรมของมันเนี่ยเหมือนมือหยิบแล้วก็วางนี่อย่างนี้อยู่ เป็นสภาวะของมันอยู่ เมื่อเรากินกับไปไปเนี่ยมันตั้งอยู่จนกระทั่งสุดท้ายมันอีก มันก็อยู่ดับไปแล้ว คำว่าอิ่มว่านั้นนะมันก็ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็จะออกอีกแล้ว อาหารมันจะออกอาหารหยาบมันออก จะทุกข์เกิดแต่ไปให้มันออกซะ พอออกสู่แล้วมันก็สบาย นะมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปในที่สุด แล้วก็เลิกลากันไป เป็นอยู่อย่างนี้ นี่แหละตัวพุทธะสภาวะธรรม ไม่มีตัวตนถ้ามันสำคัญผิดแต่ เอารูปไปเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลกันไปมันจะครอบงำมันจะวุ่นวายกันโลกอ่ะ มันไม่ได้ดูตัวเองไม่ได้ภาวนาด้านวิปัสสนา ให้เกิดดวงปัญญารู้แจ้งแทงตลอดทางตาทางหูจมูกลิ้นทางกายอ่ะทางใจมันจะมีอะไร โลภโกรธหลงมันก็ว่างๆของมันอยู่ ดังนั้นผมจึงอยู่เฉยๆ ไม่รู้จะทำอะไรหรอก ทำไม่ลง แม้น้ำมนต์บางครั้งมันยังไม่ลง ทำไม่ได้ อันนี้มันโง่ถึงขนาดนี้กัน อาบน้ำกันทุกวันทุกวันพวกสบู่อีกด้วยยังมาอาบน้ำมนต์ มันไปอาบให้มันทำไม เนี่ยศาสนามันจึงเป็นพิธีขึ้นมา ศาสนาพิธี มันแอบแฝงกันอยู่ไม่ใช่พุทธะ ถ้าพุทธะจริงๆเขาไม่เอาหรอก เดี๋ยวนี้มันจึงมอมเมาประชาชนก็เรียกว่าศาสนาเป็นยาเสพติด อย่างสมัยก่อนน่ะจีนแดงมันพูด มันติดคนละอย่าง ติดพิธีอย่างหนึ่ง ติดตัวรถธรรมะมันอย่างหนึ่ง ถ้าติดตัวธรรมะมันไม่เป็นไรหรอกมันรู้แจ้ง มันไม่ว่าใคร นี่แหละไม่กล่าวร้ายมาทำลายเพราะมันไม่มีบุคคล เป็นสภาวะธรรมหมดเลย นี่นั่นอยู่ด้วยกันเนี่ยทำอะไรเนี่ยเราต้องทำอุทิศพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันดีที่สุดเพราะมันไม่มีบุคคล ถ้าทำให้เขาให้เราแล้วมันมีบุคคลแล้วมันขัดเคือง ตัวรู้สึกมันขัดเคืองกิเลสมันขัดเคือง ตัวเห็นผิดมันขัดเคือง ในใจเราก็ไหนจะแน่อยู่ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรจริงๆ อนิจจังอนัตตาสุญญตาของมันสูญไปทุกเวลานาทีเลย แต่ละวันแต่ละคืนไม่ว่าฤดูแล้งฤดูหนาวฤดูฝนมันก็วันหนึ่งคืนหนึ่งของมัน อย่างหมอดูผมเรียนมาหมดเลย ผมทิ้งหมดเลย มันมีอะไร แค่แค่วันหนึ่ง ก็คืนหนึ่งเท่านั้นเอง นอกนั้นมันสมมุติขึ้นมาเลยเนี่ยวันเดือนปีต่างๆมันสมมุติขึ้นมาเพื่อชาวโลกเขาเพื่อประกอบอาชีพของเขา ให้รู้จักแยกแยะ อย่างวันนี้เขาสมมุติวันพฤหัส มันก็กลางวันนั่นแหละ เดือนมิถุนายนมันก็กลางวันก็คืนหนึ่งเท่านั้นแหละ ปีตัวเลขพศมันก็กลางวันหนึ่งคืนหนึ่งนั่นแหละ น่ะมันสมมุติขึ้นมาเพื่ออะไร อย่างนี้ผมไม่ว่าแต่ไปใน ชาวบ้านเลย ไม่ว่าแต่พระยังมีเลยทำบุญวันเกิด นายพลก็ทำบุญวันเกิด มันโง่ที่สุด มันเกิดผ่านมาแล้วมีแต่ตายวันตายคืนนั่นน่ะทำบุญตายวันตายคืนนะเออ โอ้วันนี้กูไม่ตายกูกูตายกูเกิดมากูทำบุญในวันตายที่วานนี้ ที่มันดับไปแล้วทำอุทิศไปให้มันไป นั่นกลับดีกว่า เพราะบุญเท่านั้นจะต่ออายุเราอยู่เราอยู่ในบุญกุศลเท่านั้น อย่างโบราณเขาว่าเนี่ย พ่อแม่หมดบุญไปแล้วลูกก็ลำบาก หมดบุญแล้วก็หมดเท่านั้น เหมือนน้ำมัน น้ำมันหมดไฟหมดไฟก็ดับจบ สิ้นสุดกันแล้ว นี่เรามาสร้างบารมีกันทุกวันทุกวันเนี่ย แล้วไม่ไปดิ้นอย่างเขา มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็นสภาวะทั้งนั้นแหละ ลมพัดไปพัดมาพัดกระดูกเดินได้วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยพอหมดลมสิ จอดไหมแข็งทื่อเผาไปแล้ว ดูเขาเผาศพสมัยก่อนเนี่ยกองไม้อะเอาไม้เชิงตะกอนปิดกั้นไม้ศพกิ้ง มันทับบังคับเลย ไม้กับท่อนไม้มันก็เหมือนกัน พอเผาแล้วฐานดำ สมมุติว่ากระดูกมันก็ขาวมันก็ฐานนั่นแหละแก่นของมันน่ะ มีอะไรก็ เป็นเท่าฐานไปในที่สุด เหตุนั้นพระเจ้าบอกว่าสัตว์โลกต้องทิ้งสังขารในโลกในพื้นปฐพี ใครเอาอะไรไปทำ เหตุนั้นจึงว่ามนุษย์สมบัติคือวิบัติ สวรรค์สมบัติก็คือวิบัติ ดังนั้นเราต้องศึกษาในตัวเราเนี่ยค้นคว้าในตัวเราเนี่ยจะรู้แจ้งเลย ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารของมันหรอกไปยึดมั่นถือมั่นอะไรของมัน ถ้าเรารู้แจ้งเรา แต่ละวันแต่ละคืนผ่านไป เกิดขึ้นตั้งและดับไป เกิดขึ้นตั้งและดับไปนี่ตัวพุทธะ สภาวะธรรมนั่นเอง สัตว์บุคคลตัวตนละเขานั้นมันสมมุติครอบงำอยู่ ยังมีความรู้สึกอยู่ก็มีรูปกับนามเท่านั้นเอง ถ้าทำลายสิ่งเหล่านี้ได้จะเห็นเป็นอนัตตาสุญญตาแล้ว ศูนย์สมมุติศูนย์ธรรมหมดเลย นั่นแหละ โลภโกรธหลงก็ว่างเปล่า แล้วจะไปทำเอาอะไร นั่นแหละ พระขีณาสพเป็นอาศัยขบุคคล ผู้สิ้นแล้ว ท่านไม่เอาอะไร มีเหมือนไม่มี หาได้ยาก โดยเหตุนั้นวันนี้ผมจึง พูดให้ละเอียดเรื่องของอนิจจังอนัตตาสุญญตา แต่ละวันแต่ละคืนท่านลองคิดดูที่มันจริงไหมล่ะ วันหนึ่งก็คืนหนึ่งของมันอยู่อย่างนั้น มันเกิดดับของมันอยู่อย่างนั้น กลางวันมันก็ไม่เที่ยง กลางคืนมันก็ไม่เที่ยง ทั้งสองอย่าง ลองพิจารณาดูให้ดี ไม่ว่าฤดูไหนมันก็วันหนึ่งคืนหนึ่ง เห็นนั่นแหละสมัยก่อนผมไปเจอหมอดูเขาดูลายมือ ผมก็ดูลายมือผมก็มี เขาถามว่า ดูหมอไหม ดูลายมือไหมฉันดูทุกวัน ฉันบอกหมอ หมอดูฉันไม่ออก แต่ฉันดูหมอออก หมอแกก็ถามมาดูเอาได้ไง ถามมาดูหมอนั้นไม่ได้เงินฉันหรอก แล้วหมอนั้นไม่ตายกลางวันก็กลางคืน ทายเราสองลักษณะ ไอ้เกิดไม่ต้องพูด ในนั้นตอนผมไปธุดงค์ผมไปปากถาธรรมที่หนองน้ำเขียว อบรมนักเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ฉันสอนนักเรียนว่าเนี่ยอาจารย์เป็นหมอดูให้ ว่าหนูเนี่ยไม่เกิดกลางวันกลางกลางคืน ไม่ตายกลางคืนกับกลางวัน แล้วไปสอนแม่มันบอกฉันดูหมอเป็นนะแม่ แม่เหมือนกันไม่เกิดกลางวันกับกลางคืน ไม่ตายกลางคืนกลางวันสองลักษณะแม่งงเลย รุ่งเช้ามันไปทำบุญกับผมปรากฏ แม่ก็เล่า นี่คือความจริง แม่ยังไม่เคยได้ยินเลยพูดคำนี้ขึ้นมา เด็กมันจำแม่น บ้านนั้นที่หลังไม่ดูหมออีก และเด็กมันก็ไม่ดู คนตอบ นั่นพระเจ้าแต่ประโยชน์ ท่านก็เตือน วันคืนล่วงไปล่วงไปเธอทำอะไรอยู่ โอ้อันนี้หนัก คำว่าล่วงไปเกิดไปดับไปดับไปเอาชีวิตเราไปทุกเวลานาทีตายวันตายคืน ท่านเตือนเราอย่าประมาท พยายามภาวนานั่งยืนเดินนอนภาวนาดู ให้มีสมาธิให้มีสติสัมปชัญญะควบคุมความรู้สึกไปเรื่อยๆวิจัยไปเรื่อยๆวันหนึ่ง พระเจ้าก็บอกแล้วในขันธ์หน้ารูปมันมันก็ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง เพราะมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเพราะมันไปตายวันตายคืนไป นี่แหละ อนิจจังอนัตตาสุญญตาเพราะมันอยู่อย่างนี้ แต่ที่นี่วันเรามันสมมุติมันครอบงำสัตว์โลกนี่สัตว์บุคคลตัวตนแล้วก็ครอบงำเราอยู่ มันจึงปกปิดบัง ดิ้นรนกันทะเยอทะยานกันไม่รู้จะสิ้นสุด ฉะนั้นพระเจ้าว่าทางโลกเหนื่อยเปล่า ก็เหนื่อยสิมันได้อะไร เพราะนั่นน่ะผมพูดบ่อยๆทางโลกน่ะเหมือนกับไล่จับลูกนกลูกกาพุ่งนอกตลอดเวลาไม่ได้เห็นตัวเองเลย แต่ทางธรรมนะมันย้อนมาดูมันจบที่ตัวเรา จบเลย การดูเราจบก็จบ พระพุทธเจ้าว่ากายเยกายาวิหารติ ผู้เห็นกายในกายจะหายโศกเศร้าโศกะปริเทวะในโลกเสียได้หายที่ รู้แจ้งแทงตลอดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จบ ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลย มีแต่อนิจจังอนัตตาสุญญตาของมันทุกวันทุกสุดท้ายวันตายคือไปจน และธาตุก็สลายไปในที่สุดเอาอะไร แต่บุคคลนั้นมันสมมุติขึ้นมา นามมันรูปมันก็เปลือกกระพี้ แก่นมันก็ไม่มีอะไรโลภโกรธหลงก็ว่างเปล่าจบ นั่นแหละเป็นอาศัยคาบุคคลแล้วถูกยาก อยากเป็นพระอริยเจ้าไม่ยากหรอก ขอให้เราดูตัวนั่งยืนเดินนอนคู่เหยียดดูอย่างเงี้ยแต่วันตายคืนนี้ก็จบ สบายแล้ว เราพุทธศาสนาหาที่ไหน เวลานี้มันดับจากอินเดียแล้ว มาเกิดที่เนี่ยทำเยปิก ดังนั้นขอให้พระคุณเจ้าพยายามไปเถอะ สึกกว่าตายไม่สึกกว่าตายงั้นตายในธรรมะดีกว่า บางทีอาจจะตายก่อนตายเลยสบายเลย นี่แหละ ขอให้จำมาไว้เลยว่าอนิจจังอนัตตาสุญญตาสำคัญที่สุด ทุกข์ไม่ต้องพูดถึงมัน แต่เอาตัวนี้แหละทุกข์ไม่มี แต่เห็นตัวนี้แหละไม่มีละ อนิจจังตัวเกิดขึ้นตั้งและดับไป อนัตตาไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นตั้งและดับไป สุญญตา ศูนย์สมมุติสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แล้วก็ศูนย์ธรรมนามารูป โลภโกรธหลงก็ว่าง นั่นแหละ จบแล้วในชีวิตนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก ธรรมะเขาปรับตัวเขาเองมีกินไปวันวันหนึ่งก็พอแล้ว มีเสื้อผ้านุ่งห่มพื้นก็พอแล้ว ดูที่เสื้อผ้าแล้วนี่จีวรนี่มาตั้งสองพันกว่าปี มันขาดแล้วขาดอีกขาดแล้วก็จีวรสบงสังฆาติอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยผ้าคลองอ่ะ ประคับประคองไว้ เช้าลูกประคองเถอะ เนี่ยทำวัดเช้านี่สำคัญที่สุด พิจารณาไปพุทโธสุโตโตกรัมกรุณามหันละโวเนี่ย โอ้โหมันซึ้งเลย ผู้มีสติตามไปแต่ละประโยคประโยค แล้วมันจะฝังเข้าไปในใจความรู้สึกเรื่อยๆอยู่ไปวันๆหนึ่งสบาย นี่แหละ ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ทำอะไรเราทำให้ทันปัจจุบัน ถ้าคนปัจจุบันทำอะไรทำปัจจุบันคนนั้นแหละเห็นปัจจุบัน ก็เห็นสภาวะธรรมนั่นเอง เห็นการเกิดดับของมันเรื่อยไป ที่รู้หรือเห็นนั่นแหละที่มันดับไปแล้วแล้วไป ที่ยังไม่มาก็ยังไม่มานั่นแหละคือปัจจุบัน เนี่ยอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งและดับไปนั่นแหละ แล้วก็อนัตตา ไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นตั้งและดับไป แล้วก็สุญญตาแล้วก็เห็น ตอนเรานอนหลับหมดมันก็ศูนย์ ศูนย์สมมุติว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี แล้วก็ศูนย์ธรรม ความรู้สึกก็ไม่มี รูปนามก็ไม่มี แต่โลภโกรธหลงก็ไม่มีด้วยว่างเปล่า นั่นแหละ จบแล้ว อย่างท่านลงไปขบคิดพิจารณาที่ ทำไมตายวันตายคืนแล้วเอาลองลองพิจารณา และท่านจะขัดเกลาไปเรื่อยๆวันหนึ่งท่านก็เจอธงชัยกันแน่